WBA ออกคำสั่ง ไฟบังคับให้ลีวูดแล้ว โดยชัยชนะเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ลีวูดกลายเป็นแชมป์โลกของ WBA รุ่นเฟเธอร์เวทสมัยที่สอง และในตอนนี้สมาคมมวยโลก WBA ได้ประกาศชื่อโอตาเบกโคมาตอฟให้เป็นผู้ท้าชิงรายแรกของเขา โดยนายคาร์ลอสซาเวตประธานกรรมการของ WBA ได้กล่าวว่า คณะกรรมาธิการแชมเปี้ยนสมาคมมวยโลกของ WBA ได้ออกคำสั่งให้จัดไฟระหว่างแชมป์โลกของ WBA รุ่นเฟเธอร์เวทลีวูดกับผู้ท้าชิงอันดับที่หนึ่งโอตาเบกโคมาตอฟแล้วสำหรับทางโอตาเบกโคมาตอฟเป็นนักชกชาวอุซเบกิสถาน มีสถิติการชก สิบเอ็ด ไฟ ชนะทั้ง สิบเอ็ด ไฟ เป็นการชนะน็อกถึง สิบ ไฟ เขาคว้าตำแหน่งผู้ท้าชิงไฟบังคับ ได้จากการเอาชนะโทมัสวาดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับทางลีวูดเอง เขาคว้าแชมป์โลกเส้นนี้จากสถานะแชมป์ว่าง เพราะแชมป์โลกคนเดิมซึ่งเป็นคู่ชกของเขาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างมัวริซิโอลาล่า ชั่งน้ำหนักก่อนชกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ปอนด์ ซึ่งเกินพิกัดไปเกือบ สี่ ปอนด์ ทำให้ถูกยึดแชมป์ก่อนที่ไฟจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเอง